สวัสดีค่ะ วันนี้ฤกษ์งามยามด
เลิกงามยามดีไป
ี จะมาทำอะไรกันคะ
เอ
ตรงนี้ค่ะ
ไปบอก ไปบอกเลิกครับ
มานี่ค่ะบอกตรงนี้แหละค่ะ
บอกตรงนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ พี่มาทำอะไรคะ
เออ
กลาง
เจ๊หวานเจ๊หวานเข้าหน่อย
พี่มาทำอะไรคะ
เจ๊หวานเข้าหน่อย
มาเข้าลูกสาวไปเป็นลูกสะใภ้
อ่า ค่ะ
ค่ะ
เอาเป็นแม่สีบ้านสีเหลืองเนาะ
สี่เรือนค่ะให้
เออครับครับ
อยู่เป็นมิ่งฝัน
มิ่งควันของบ้าน
ของบ้านเนาะคะเป็นแม่เรือนที่ดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะก็บอก
เออ
วันนี้หนูเป็น
วัน
ฝ่ายเจ้าสาวเอ้ยฝ่ายเจ้าสาวหนู
ค่ะ
ไป
ก็ขอมารับขันหมาก
ค่ะ
ขอมารับขันหมาก
ค่ะ
ขอให้ครอบครัวพี่จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดทำสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา หนูขอรับแล้วเดี๋ยวเลิกแล้วหนูก็จะไปเชิญค่ะ
ค่ะค่ะเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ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 
ค่ะ
ค่ะให้พรเช่นเดียวกันนะ
เออ เออขอให้
ค่
คะ
โชคดีด้วยกัน
ะ
ขอ
นะ
ค่ะ
ฝากฝากลูกชายด้วยนะค
ครับครับ
ได้ค่ะหนูไม่ได้อยู่ตรงนี้พี่หนูอยู่เอราวัณแต่
ะ ก็ฝากนั่นแหละก็เหมือนว่าคุณก็เป็น
แม่ดองหนู
คุณก็เป็นเจ้าสาวไอ
เออเออ
โอเคค่ะ
เป็นข้างเจ้าสาว
ค่ะ
ฝากลูกชายด้วยนะคะ
ได้ค่ะ รักเหมือนลูกเลยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เดี๋ยวหนู
ครับ
ค่ะ
ไปเชิญเลิกค่ะพี่
ครับครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
มากนะคะ